มันเป็นจังได
ไหน
ไห้ ไห้ว่ามึงแน่มึง
ไหน
ไหนจับน้ำหมิวดิเฮ้ยทำไมรู้เรื่องล่ะลูก
จับจับจับอะไร
เฮ้ยคือจังหูเรื่องเจ้าน้ำหมิวเนี่ยเพิ่นวะ อ่ะเจ้าน้ำหมิวก่อนเรียกน้ำหมิวก่อนเรียกก่อนเอามองหน้าน้ำหมิวยิ้มก่อนเอา
อันนี้ ไอ้ยิ้มก่อนลูก
เออน้ำหมิวนะ
สวัสดีค่ะเออ
อ่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะยังไง
สวัสดีค่ะเร็ว เรียกมันหน่อย
อ่ะสวัสดีค่ะยังไงเออมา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 เอาดิ้ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เด้อดีอย่างดัง น่าจะ เจ้าหมิวก่อน
ทำอะไร
อืม
ทำอะไรงานเหรอ
เออเนี่ย
มานี่จับแน่นแห่งไทยาย
ไอ้ว่ามือมันนั่นเนี้ยคือคือปักเตะนะ
เด้อเจ้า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  ฮึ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 
ไปสสันได้สิ
เอา เด้อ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  เขาไปเล่นกับเธอได้มอร์นิ่งแต่สิมาเงี้ยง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 กับฉันเฮ็ดหยัง เออเฮ็ดหยังนั่น
มันอยากเรียนกับเขา
อีหยังเป็นเด็กหน่อยยังอยากเหนือคนใหญ่
เฮ้ย